ผัดพริกแกงปลาบึกหน่อไม้สดค่ะ ใส่ลงไปเลย
Clear River
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคียจะผัดปลาบึก หน่อไม้สดค่ะ ผัดพริกแกงปลาบึกหน่อไม้สดนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ไปค่ะนะคะปลาบึกค่ะ หน่อไม้สด พริกแกงเผ็ด พริกชี้ฟ้าแดง รสดี น้ำตาลค่ะ ซอสน้ำมันหอย ซอสฝาเขียว น้ำปลาค่ะ ใบยี่หร่านะคะ น้ำมันโอลีนนะคะหนึ่งช้อนแกงค่ะ ใส่ลงไป พริกแกงเผ็ดค่ะหนึ่งขีด แล้วก็ใบมะกรูดสิบใบ ฉีกใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดด้วยกันกับพริกแกงจะได้หอม ปลาบึกค่ะ ครึ่งกิโลใส่ลงไปเลย <coughs> ฉุน ใส่น้ำนะคะ เพราะว่าปลาดุก เอ้ย ปลาดุก ปลาบึกชิ้นใหญ่ค่ะ เพราะว่าเขาจะสุกยาก ต้องเคี่ยวจนกว่าจะสุก ปรุงรสเลยค่ะ ด้วย ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนแกง น้ำมันหอยหนึ่งช้อนแกง น้ำปลาหนึ่งช้อนแกงค่ะใส่ น้ำตาลหนึ่งช้อนกาแฟ เอ่อ รสดีหนึ่งช้อนกาแฟค่ะ ใส่ลงไปเลย พริกชี้ฟ้าแดงสิบเม็ด สิบหรือยี่สิบก็ไม่รู้ ใส่ลงไปเลย ตามใจชอบค่ะ ลูกโดด ลูกโดด แล้วก็เคี่ยวเดี๋ยวให้เขา ให้ปลาสุกก่อนแล้วค่อยใส่หน่อไม้สดค่ะ เพราะว่าหน่อไม้สดสุกอยู่แล้ว ชิมได้ค่ะ โอ้ย ไอเข้าตา อืม อืม โอเคแล้ว เดี๋ยวก็ค่อยใส่หน่อไม้สด เพราะว่าหน่อไม้สดสุกอยู่แล้ว เพราะว่าต้มมาแล้วค่ะ หน่อไม้สด แล้วก็ใบยี่หร่าค่ะ ตบท้าย หน่อไม้สดค่ะ ใส่เลยค่ะ ครึ่งกิโล อืม ดูสิคะเพื่อนๆ น่ากินน่ะ หน่อไม้อ่อนๆกรอบๆเลยเนี่ยเนี่ย ว้าว น่ากินมากเลยค่ะ ทำเองชมเอง ปลาสุกแล้วนะคะ ใบยี่หร่าลงเลยค่ะ ใบยี่หร่าหนึ่งกำมือ ใส่ลงไปเลย โอ้โหหอม หอมร้อนแรง หืมหอมมากเลยใบยี่หร่าหอมหอมเป็นเอกลักษณ์ของเขา เนี่ยเชชอบ กินได้หมดเลยนะใบยี่หร่าเนี่ย อร่อย ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ผัดพริกแกงปลาบึกหน่อไม้สดค่ะใบยี่หร่านะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆผัดพริกแกง ปลาบึกหน่อไม้สดค่ะใส่ใบยี่หร่านะคะร้อนแรงค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะ นี่ค่ะทำไม่ยาก หน้านี้หน้าหน่อไม้ด้วยหน่อไม้หน่อไม้กรอบกรอบอ่อนๆเลยคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย